ผลแรกนะครับ เฮ้ย ได้เฉย เอาเลยครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่ลุนนะฮะทุกคนครับ เฮ้ย ทุกคนลืมพี่อย่างเนี้ย <laughs> โอ้ยไม่ได้ลงคลิปค่อนข้างหลายวันนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับว่าพี่ก็ติดทหารเนาะนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกเป็นโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดที่พี่นะครับได้ไปเห็นอีกแหละนะครับผมก็คือมีทางด้านของน้องในเพจนะครับ คือน้องนั่นแหละน้องๆนะครับผม คือให้มาทางเพจนะครับบอกว่าพี่ลองใส่โค้ดนี้ดูนะครับผมไปเอามาจาก แอดมินต่างประเทศเฮ้ย มันมีเหรอวะทุกคนมันได้จริงเหรอ นะครับตามดีเซิร์ชด้านหน้าคลิปเลยนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดู โค้ดกันเนี่ยนะครับผมยังไงก็ฝากคุณดูนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะลุ้นรับของรางวัลก็คือของฟรีของแจกนั่นแหละนะครับ ผมก็คือ1เลยนะครับเป็นผลปีศาจและ2รางวัลใหญ่สุดเลยนะครับ ก็คือทางด้านของรหัสนะจะเป็นเผ่า VC นะครับผมอะไรประมาณนี้ละกันนะครับ ผมกติกาง่ายๆเลยนะครับผมนะแค่1กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมแค่นั้นเองนะฮะทุกคนก็สามารถลุ้นรับนะครับผมลุ้นรับได้เลยนะครับ ฟังกติกาอีกรอบนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดกระดิ่ง4กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเมนชื่อตัวเองไว้ใต้คลิปนะครับ พร้อมกับคำว่าอยากได้ผลหรือว่าอยากได้ ทางด้านของ ID นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสรุปทางด้านของ เป็น2อาทิตย์ครั้งละกันสำหรับไอ ของรางวัลใหญ่ก็คือ ID นะครับผมว่าอยากได้ ID อะไรไก่ตันอะไรประมาณนี้เผา VC อะไรประมาณนี้ละกันนะครับผมก็สำหรับทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะแจกเป็นผลปีศาจนะครับว่าทุกคนอยากได้ผลอะไรนะครับผมช่วงนี้พี่ขอโทษด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าพี่นะครับก็ ติดทหารอย่างที่ว่านะครับก็คือพี่ติดทหารแล้วก็ พี่ไม่ค่อยมีเวลาลงด้วยนะครับยังไงพี่ก็จะแบบหาเวลาแบบ คือมีเวลาพี่ก็จะทำลงนั่นแหละนะครับเพื่อให้พี่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับก็ฝากคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้จับ Blox Fruits ข้างนานนะทุกคนก็อาจจะเห็นแบบบางทีเป็น skill อะไรเงี้ยพี่ก็อาจจะกดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่านานๆเล่นทียิ่งไม่ค่อยได้จับพี่ยิ่งแบบเหวอเลยนะจริง Blox Fruits เป็นอะไรที่พี่ไม่เคยแบบเล่นมากเลยนะจริงๆนะพี่ก็อยากเล่นเป็นนะครับอยากเปลี่ยนกดเทนมากดีกว่านะครับแต่ว่าทำไงได้เนาะช่วงนี้เราก็มาได้เท่านี้ก่อนนะครับก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ สำหรับ พูดถึงคนที่ ตามกติกานะครับก็คือคลิปนี้เราจะแจกเป็นผลปีศาจแล้วก็แจกทางด้านของ โค้ดด้วยนะครับผมคือช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะพี่ก็อาจจะแบบเสียงแหบๆหน่อยยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ถ้าแบบเสียงไม่โอเคเนาะนะครับผมก่อนที่เราจะไปแจกพี่ขออนุญาตแบบมาไฟกับบอทได้ไม่ใช่บอทดีนะครับว่าไฟกับเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนตัวเนี้ยนะฮะ <laughs> เขาเรียกว่ามาแบบขัดเกลาฝีมือนิดหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะแบบอาจจะแบบมีคอนเทนต์ที่แบบฟาร์มอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ยโคตรตึง <laughs> อย่าลืมครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับมานะครับผมสำหรับโค้ดของเรานะฮะโค้ดแรกเนี่ยทุกคนใส่พร้อมผมเลยนะครับผมย้ำนะครับว่าโค้ดนี้พี่ก็มาใส่พร้อมกับคนดูดูเลยคนดูดูพร้อมกับคนดูนั่นเองนะครับผมว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าหรือว่าเก๊นะครับถ้าเก๊ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ท้ายคลิปของเราเนี่ยเรามีแจกอยู่แล้วนะครับสำหรับ คนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมนะนะครับอ่ะนี่โค้ดแรกนะครับป้าเดี๋ยวเราใส่พร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าได้หรือเปล่า Yes go ครับผมเอ้าไม่ได้เฉย โอ้ยทุกคนจบแล้ว ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเรามีอีก โค้ดหนึ่งละกันนะเรามี2โค้ดวันนี้มาเดี๋ยวเรามาใส่ทั้งสองเลยดีกว่านะครับมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันได้ดิเอ้ย ทุกคนอุตส่าห์แบบเข้ามาดูคลิปพี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันไม่ได้เราก็มีแผนสำรองก็คือแจกละกันนะครับ <laughs> มาใส่พร้อมกันดีกว่าทุกคน ได้ไหม Let's go เฮ้ย ทุกคน โอ้ยโค้ดพี่โดนต้มตุ๋นนะเนี่ยหรือว่ามันแบบหมดอายุเงี้ยหรอมีไหมน่าจะมีนะครับผมเฮ้ย ยังไงก็แบบ โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคนวันนี้โค้ดของเราไม่ได้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมจนท้ายคลิปเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะทุกคนครับ ตามกติกาของเรานะครับคนที่ดูคลิปนี้จนจบคลิปเลยนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เมนชื่อตัวเองไว้ใต้คลิปอยากได้อะไรนะครับผมนะเพราะว่าพี่เช็คได้ว่าคอมเมนต์เนี่ย ID 1เนี่ย ใครดูคลิปแบบกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ยมันดูได้นะครับผมนะคนที่แบบ หลอกพี่แบบดูแค่แบบนิดเดียวแล้วก็แบบมาพิมพ์ว่าพี่ผมอยากได้ พี่เช็คแล้วไม่ได้ก็คือแบบอาจจะอดนะครับผมก็อย่าว่ากันเนาะนะ <laughs> ก็อย่าว่ากันนะจริงนะครับผม <laughs> ไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ลุงต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับซึ่งคนที่ดูคลิปนี้จนจบเตรียมได้เลยนะครับผมนะทุกๆ1สัปดาห์เราจะมาจับ ฉลากไม่ใช่จับฉลากดิคือ มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของเรานะครับนี่ก็เป็น ธนาคมผลปีศาจว่าทุกคนอยากได้อะไรนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะไม่มีใน ID นี้แต่ว่ามันก็มีพี่ๆสามารถหามาได้นะครับคืออยากได้ผลอะไรผลโมจิผลมังกรผล ช้างผลเสืออะไรประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยอย่างที่บอกไปนะครับผมนะครับ เสียงพี่แหบไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนครับใครที่เห็นใจพี่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะโชว์แบบผลแสงก่อนละกันเนาะนะครับจะได้แบบว่า มันเป็นผลจริงๆไม่ใช่ลงมอสอะไรประมาณนี้ละกันนะครับ <laughs> โอ้ยทุกคนอย่างจ้าบเลยทุกคนครับโอเคนะครับผมก็ได้เวลาสมควรควรสมมาแหละนะครับแต่เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ พี่รุนขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บหมอ